ทรัมป์ลงนามให้ยกเลิกการใช้หลอดกระดาษเขาบอกว่าให้กลับไปใช้หลอดพลาสติกซะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากตอนที่ไบเดนตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีนะเขาออกกฎหมายว่าเราจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งเขาจะใช้เป็นหลอดกระดาษ แต่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีปุ๊บทรัมป์บอกว่า get the fuck out of here นั่นมันไร้สาระที่สุดเลย คุณต้องกลับมาใช้หลอดพลาสติกซะ เพราะตอนที่ผมเนี่ยเอาหลอดกระดาษลงไปในแก้วกาแฟบางครั้งเนี่ยกาแฟร้อนแม่งย่อยหลอดกระดาษแม่งเละไปหมดเลย และทรัมป์ยังบอกต่อด้วยนะครับว่าโอ้ปลาฉลามเนี่ยที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็ไม่ได้จะมากินหลอดพลาสติกอะไรขนาดนั้น อาจจะไม่ได้กินด้วยซ้ำและจริงๆแล้วนะครับการที่ทรัมป์เนี่ยกลับมาให้ทุกคนใช้หลอดพลาสติก ผมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนิดนึงครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขามีเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์จากการทำน้ำมันนะซึ่งน้ำมันเนี่ยเขาก็เอามาผลิตเป็นพลาสติกได้อีกทีหนึ่งนั่นจะสามารถทำให้ทรัมป์เองหรือประเทศอเมริกาเองนะครับได้ผลพลอยได้จากการทำครั้งนี้นะทุกคนคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้คอมเมนต์กันมาได้นะครับ